เปิดราคาไทย ROG Phone เจ็ด Series เกมมิ่งโฟนตัวท็อปๆของโลก ที่ถึงแม้ดีไซน์และสเปคจะไม่ได้เปลี่ยนจากรุ่นก่อนมากนะ แต่อุปกรณ์เสริมอย่าง AeroActive Cooler เจ็ด ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลย โดยราคาเปิดตัวในไทยเริ่มต้นที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปชมสเปคและราคากันได้เลย ROG Phone เจ็ด และ เจ็ด Ultimate มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความลึกสีระดับ สิบ บิต รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus จอแสดงผลด้านหลังจะแตกต่างกัน ROG Phone เจ็ด จะเป็นจอ อาร์ จี บี แบบ Dot Matrix ส่วน ROG Phone เจ็ด Ultimate เป็นจอ โอ แอล อี ดี ROG Vision แสดงผลการแจ้งเตือนรูปแบบต่างๆ ได้ ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ระบบระบายความร้อน Vapor Chamber สามารถต่อพัดลมระบายความร้อน AeroActive Cooler เจ็ด ได้ ซึ่งในรุ่น Ultimate จะแถมมาให้ในกล่องเลยไม่ต้องซื้อเพิ่ม หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ปุ่ม แอล อาร์ Air Trigger แบบสัมผัส พร้อมระบบสั่น X Axis Linear Motor ลำโพงสเตอริโอคู่รองรับ Hi-Res Audio สามารถใช้งานคู่กับ AeroActive Cooler เจ็ด ได้ ใช้งานเป็น Subwoofer ขยายเสียงเบสเพิ่มขึ้นได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้อยู่ การสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ การกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี ในด้านราคา ROG Phone เจ็ด มาพร้อมความจุ สิบหกบวกห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน ROG Phone เจ็ด Ultimate มาพร้อมความจุ สิบหกบวกห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เช่นกัน ราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เริ่มวางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และหากซื้อภายในวันนี้ถึง สิบแปด กรกฎาคมนี้ รับฟรีหูฟังครอบหู ROG Strix Go สองจุดสี่ ไปเลย ใครสนใจสั่งซื้อสามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลย อย่างที่บอกไปว่าสเปคไม่ได้แตกต่างไปจากรุ่นก่อนมากนะ แต่สเปคก็ยังใส่มาสุดเหมือนเดิม ที่ดีขึ้นมาจะเป็น AeroActive Cooler เจ็ด ที่มีฟีเจอร์เสริมเรื่องการใช้งานคู่กับลำโพง แต่การใช้งานจริงๆ เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าทำงานยังไง ส่วนหูฟังที่เป็นของแถมอย่าง ROG Strix Go ถ้าได้มาถือว่าคุ้มมากเลยทีเดียว จุดที่น่าเสียดายจะเป็นการดีไซน์ที่อยากให้เปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะเริ่มเบื่อกับการดีไซน์แบบเดิมๆแล้ว ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe perthviewpoint ทั้งใน YouTube และ Facebook ไว้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆแน่นอน